ประจำที่ครับ
หลักที่ไม่สกัดไม่ได้เบอร์สามของสำโรงเก่า มาเบอร์ยี่สิบสองล็อกลูกนี้ เดียวครับไปไม่ได้ เบอร์สองของหลักหินใหม่ เตะวืดไปนิดนึงเบอร์สิบหลักหินใหม่เปิดเข้ามาได้
ทั้งสองทีมพร้อมนะครับ
ก็ไม่มีใครมาถึงคนสุดท้ายของหลักหินเก่าเปิดบอลยาวมาถึงเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์สองของหลักหินใหม่
ศูนย์ศูนย์ ลูกออก
กองหลังของสำโรงเก่าครับเบอร์สิบห้า
ตะเสร็จได้แต้ม
เข้ามาหน้าก็ยังติดแนวรับของหลักหินใหม่ บอลอยู่หน้าประตูของหลักหินใหม่พยายามที่
ศูนย์หนึ่ง
สามลูก
สกัดออกหลังไปก่อน
เสิร์ฟสามหน่วย
เสียครับ หน้าซ้ายของ
กัดบอล
บักดองโดนตะข่ายนะครับ
ของสำโรงเก่า
ตะเสร็จได้แต้ม
เฮหน่อยเฮหน่อย
นักกีฬาเปลี่ยนข้อเปลี่ยนหน่อยเผื่อเวลานะครับ
ศูนย์สอง
อากาศร้อนนะครับเหนื่อยก็ออกมาพัก
ลูกออกตะเสร็จได้แต้ม
โอ้ยกินแตะลูกออกนอก
เตะมุมของสำโรงเก่าเปิดมาที่เบอร์ห้า
เอาสิละเอาสิละ
ส่งคืนให้กับ เปิดมาหน้าประตู
ตะเสร็จส่งลูกครับ
แหมไม่มีใครครับแหมเข้าไม่ถึงสักคน
สามศูนย์
หมดเวลาครับ ผลปรากฏว่าสำโรงเก่า
ลูกดี
ชนะหลักหินใหม่ไปสองประตูต่อศูนย์
บักดองได้แต้ม สามหนึ่ง
ได้ครับ ได้ได้ได้
ลูก
นี่สำโรงเก่าแข่งเป็นนัดแรกครับ
ลูกไรแลนได้ปะแต่แต่ก็มากัน
เก็บสามคะแนนไป
บักดองได้แต้ม
ส่วนหลักหินใหม่
สามสอง
หินใหม่แข่งเป็นนัดที่สองครับ
ตาเสร็จได้แต้ม
เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับ
เปลี่ยนทรงครับ บักดองส่งลูก
สู้กันได้อย่างสูสีคู่ขี้
สองสี่
นักกีฬาเกาสู่กันเนาะ
สูสีสูสี
อุ้ย
บักดองได้แต้ม
รู้สึกว่านักกีฬาฟุตบอลหญิง ปีนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากครับ
สามสี่
จากหลายๆทีม
อ่าครับผม โดยเฉพาะเรื่องของ ความสามารถความสามารถเฉพาะตัว
ตาเสร็จได้แต้ม
เรื่องของ
บักดองส่งลูกครั้งที่สามครับ
ทักษะต่างๆนะครับ เราเคยเห็นแต่หันหน้าไปไหนเตะทางนั้นไม่ค่อย
สามห้า
แต่ทุกวันนี้พัฒนาขึ้นเยอะครับ นักกีฬาของเรา
อุ้ยงามแห้งอุ้ยโอ้ย
จะร้องเพลง
เก็บเอาเก็บเอา
บักดองได้แต้ม
ท่านผู้ใหญ่
เปลี่ยนทรงครับตาเสร็จส่งลูก
วันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับ
ห้า ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บักเอาถูกถูกอยู่ ตาเสร็จอยู่ผมเกือบเกือบเรียกบ้านผิดนะฮะถูกแล้วครับ
ครับสำหรับการแข่งขัน
ห้าสี่
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
สนามสองนะครับบอลบุคคลผู้หญิง
เฮ้ย
ตาเสร็จได้แต้ม หก
ฟุตบอล
สี่
เจ็ดคนสี่สิบปีขึ้นไปนะครับ สำหรับสนามสองโรงเรียนมัธยมบักดองในวันนี้นะครับ
ตาเสร็จได้แต้ม ตาเสร็จส่งลูกครั้งที่สามครับ
เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับ และทุกท่านที่มาชมมาเชียร์ในสนามนะครับ
เจ็ด สี่
ขอความร่วมมือนะครับเรื่องขยะนะครับ
เฮ้ย
เก็บเมียนเนเดอร์ครับเด้อ
มองนั่นแหละเก็บกินเก็บกิน
และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีครับเพื่อการแข่งขันในแมตช์ต่อไป
บักดองได้แต้มเปลี่ยนทรงครับบักดองส่งลูก
บ้านสลวงเก่าครับเสื้อสีขาว
ห้าเจ็ด
สำหรับพวกเราครับ
อุ้ย มองมองเฮ้ย
ของสนามสอง
ตาเสร็จได้แต้ม
พบกับพวกเราได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ห้าแปด
เอ้ยตั้งสวยตั้งสวย
ตาเสร็จได้แต้ม ดองสองลูกครั้งที่สามครับ ห้าเก้า ตาเสร็จได้แต้ม สิบห้า บักดองได้แต้ม สิบหก ตาเสร็จได้แต้ม ตาเสร็จสองลูกครั้งที่สามครับ สิบเอ็ดหก
เอ้ย
ลูกออก บักดองได้แต้ม เปลี่ยนทรงครับบักดองส่งลูก เจ็ดสิบเอ็ด ลูกออกบักดองได้แต้ม แปดสิบเอ็ด ลูกออกตาเสร็จได้แต้ม แปดสิบสอง ลูกออก บักดองได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ ตาเส็ดส่งลูก สิบสองเก้า ตาเส็ดได้แต้ม สิบสามเก้า
อุ้ย
ตาเส็ดได้แต้ม ตาเส็ดส่งลูกครั้งที่สามครับ สิบสี่เก้า ลูกออก
เฮ้ย โอ้ยจอบแต่ลูกออกกันเว้ย
บักดองได้แต้มเปลี่ยนทรงครับบักดองสองลูก สิบสิบสี่ ลูกออก ตาเส็ดได้แต้ม สิบสิบห้า ตาเส็ดได้แต้ม บักดองสองลูกครั้งที่สามครับ สิบสิบหก ตาเสร็จได้แต้ม เปลี่ยนทรงครับตาเสร็จส่งลูก สิบเจ็ดสิบ
โอ้โห
ตาเสร็จได้แต้ม
สวยครับสวย
สิบแปดสิบ ตาเสร็จได้แต้ม สิบเก้าสิบ บักดองได้แต้ม เปลี่ยนทรงครับบักดองส่งลูกนะครับ สิบเอ็ดสิบเก้า
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บักดองได้แต้ม สิบสองสิบเก้า
ไม่
บักดองได้แต้ม บักดองส่งลูกครั้งที่สามครับ สิบ สิบสามสิบเก้า ดีนะครับบักดองได้แต้ม
กัน
เป็นส่งครับตาเส็ดส่งลูก
แต้มไรอ่ะแต้มไรอ่ะ
สิบเก้าสิบสี่ ตาเส็ดได้แต้ม นักกีฬา บักดองแต้มเดียวเกมนะครับ
ขอหนักๆขอหนักๆ
ยี่สิบสิบสี่
เก็บกินเก็บกิน เฮ้ย เฮ้
เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
ย สวยสวยสวย
เปลี่ยนแดนครับ ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับ ตาเส็ดชนะบักดอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่นักกีฬาพักสองนาทีครับ ศูนย์หนึ่ง ตาเส็ดได้แต้ม หนึ่งเท่า ตาเส็ดได้แต้ม เป็นส่งครับบักดองส่งลูก หนึ่งสอง โอเคครับลูกลอดตะข่ายนะครับตาเส็ดได้แต้ม โอเคครับฟังกรรมการขานแต้มก่อนครับ หนึ่งสาม
อุ้ยจะเกินไปแล้ว
ตาเส็ดได้แต้ม
สวยสวย
หนึ่งสี่
โอ้ยสวยแห้ง ลูกเอลูกเอปื้มจิตชอบนะ
บักดองได้แต้ม เดี๋ยว เดี๋ยวให้เสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟครับ ตาเส็ดเสิร์ฟครับ ครับผม เก็บส่งครับ สี่สอง ตาเส็ดได้แต้ม ห้าสอง เสร็จได้แต้ม ส่งลูกครั้งที่สามครับ หกสอง ตาเสร็จได้แต้มเปลี่ยนทรงครับบักดองส่งลูก สองเจ็ด ลูกออก ตาเสร็จได้แต้ม แล้วก็สำรองด้วยครับ มาแล้วครับ สองแปด ตาเสร็จได้แต้ม ลูกครั้งที่สามครับตาเสร็จเออ ดองสองเก้า ลูกดี ตาเสร็จได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับตาเสร็จส่งลูก สิบสอง ตาเสร็จได้แต้ม สิบเอ็ดสอง ตาเสร็จได้แต้ม นักกีฬาพร้อมครับ สิบสองสอง ออกบักดองได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับบักดองส่งลูก สามสิบสอง ตาเสร็จได้แต้ม สามสิบสาม ดี บักดองได้แต้ม ปล่อยไปแล้วครับไม่เป็นไรอนุโลมกันไป นะครับฟังกรรมการด้วยนะครับ สี่สิบสาม
ต้องรีบไปไหนไม่ต้องรีบไปไหนมา
นับแล้วมึง
<laughs> โอ้
ตาเสร็จได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับตาเสร็จส่งลูกครับ เดี๋ยวก่อนครับนักกีฬาพร้อมครับ สิบสี่สี่
ไปไปหวานหวานหน่อยหวานหวานหน่อย เอ้ย
ตาเสร็จได้แต้ม
ชงให้หวานหวาน
สิบห้าสี่ ออกบักดองได้แต้ม ตาเสร็จส่งลูกครั้งที่สามครับ สิบห้าห้า ตาเสร็จได้แต้ม ส่งครับ
อยู่ตื้อซะอะไรนะ ตื้อซะอะไรไอ้ไอ้เกิดละ ไอ้ตื้อเกิดละ ไอ้ตื้อเกิดละ
ห้าสิบหก
มันซื้อกับพ่อปะ โอ้ย
ตาเสร็จได้แต้ม ห้าสิบเจ็ด
เอ้ย
ตาเสร็จได้แต้ม ครั้งที่สามครับ ห้าสิบแปด
โอ้ยว้าว
ตาเสร็จได้แต้ม
วู้
เปลี่ยนส่งครับตาเสร็จส่งลูกครับ
ของแท้ของแท้
สิบเก้าห้า ตาเสร็จได้แต้ม นักกีฬาแต้มเดียวเกม
ของงามๆนะครับ
ยี่สิบห้า
เยือกเย็นเยือกเย็นเยือกเย็น อ่ะสวยสวยสวย โอ้ยยังไม่ยอมยังไม่ยอม
บักดองได้แต้ม ยี่สิบหก
โอ้ย
ตาเส็ดได้แต้มเกม นะครับนักกีฬาเส้นหลังครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สอง ตาเส็ดชนะบักดองยี่สิบเอ็ดต่อหกสรุปผลการแข่งขันตาเส็ดชนะบักดองด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตครับนักกีฬาสัมผัสมือครับ